ค่ะนี่ค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆแดดแจ่มแดดจ้าค่ะคุณแม่มีของสวยงามฝากเป็นผ้าไหมมือสองวันนี้ค่ะ ค่ะผ่านไปแล้วคลิปหนึ่งราคา900 บาทนะคะแต่วันนี้ อันนี้อยู่ที่800 บาทค่ะ ผืนนี้เป็นเก่าเก็บโบราณนะคะเป็นงานเก่าเก็บโบราณค่ะเป็นผ้าไหมมือไหมมือ ตัวนี้เก่าเก็บโบราณค่ะผ้าใหม่ยังไม่ได้ใช้งานผืนนี้นะคะรหัส13ค่ะค่ะออกโทนสีทึบหน่อยนะคะ ค่ะราคา800 บาทนะคะผืนนี้เก่าเก็บโบราณยังไม่ได้ใช้งานเป็นผ้าใหม่ค่ะ ค่ะออกโทนสีคนเก่าคนโบราณชอบออกโทนสีทึบๆนะคะเวลาทำผ้าไหมค่ะอันนี้อยู่ที่ราคา800 บาทนะคะของเก่าของโบราณค่ะ800 บาทนะคะ ค่ะยังไม่ได้ใช้งานค่ะ800 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะ800 บาทนะคะ ค่ะผ้ายังไม่ได้ใช้งานค่ะผืนนี้เป็นของใหม่ค่ะราคาอยู่ที่800 บาทค่ะ ค่ะเป็นของใหม่นะคะผืนนี้ค่ะยังไม่ได้ใช้งานนะคะ ค่ะ800 บาทนี่ค่ะของเก่าของโบราณแท้ค่ะผืนนี้นะคะ ของแท้เลยค่ะเก่าโบราณมากเลยค่ะ ค่ะวิธีทำก็ยังงานไม่ค่อยปราณีตเท่าไหร่นะคะคนเก่าคนโบราณค่ะ ค่ะผืนนี้ก็อยู่ที่800 บาทนะคะคลิปนี้คลิป800 บาทค่ะค่ะนี่ก็เป็นผ้าสามตะกอนะคะ800 บาทนะคะ ค่ะไม่มีตำหนิไม่มีรอยขูดเขียนนะคะเป็นผ้าที่คัดเกรดรองสองนะคะเกรด1 900เกรดรองมา800 บาทนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่800 บาทนะคะเป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะค่ะเป็นผ้าสามตะกอนะคะ800 บาทค่ะ ค่ะสวยนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะเอาไปค่ะส่วนมากคุณแม่ก็ซักนะคะผ่านการซักรีดนะคะ ค่ะผ้ามือสองนี่ค่ะคุณแม่จะซักมาก่อนนะคะ ค่ะคุณแม่ไม่ได้เอามาแล้วก็มาวางขายเลยนะคะผ่านการซักรีดก่อนค่ะทำงานเป็นครอบครัวนะคะคุณแม่เป็นแผนกหาค่ะแล้วก็มีลูกค่ะคอยซักให้ค่ะซักแล้วก็ ลูกชายนะซักนะคะซักผ้าไหมค่ะไม่มีลูกสาวค่ะคุณแม่มีแต่ลูกชายนะคะ แล้วก็ให้หลานมาช่วยรีดค่ะช่วยกันทำงานนะคะ ทำงานเป็นครอบครัวค่ะ ผ้ามือสองเนี่ยค่ะต้องทำงานเป็นครอบครัวนะคะ ค่ะผืนนี้ก็งานไหมบ้านทุ่งยืนผ้าสามตะกอนะคะเต็ม2 เมตรนะคะ ค่ะส่วนมากโซนสุรินทร์จะใส่ผ้าสามตะกอค่ะเต็ม2 เมตรค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่800 บาทนะคะ ค่ะผืนนี้800 บาทนะคะเป็นสีพื้นผ้าเป็นสีเม็ดมะขามเข้มค่ะ ค่ะคุณแม่ก็ติดสโรงมาพื้นหนึ่งค่ะมันจะมีปะปนกันนะคะ สโรงผืนนี้800บาทนะคะสโรงโซนจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ คุณแม่จะหาโซนผ้าบุรีรัมย์สุรินทร์นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่800บาทนะคะสโรงยังไม่ได้ใช้งานนะคะ แต่คุณแม่ว่าเห็นรอยขูดเขียนอ๋อนี่ข้างบนค่ะ ค่ะนี่ท่านว่าท่านพับไว้อาจจะหนูแทะนะคะอยู่ข้างบนแต่มันเป็นอยู่ข้างบนค่ะมันไม่มีปัญหานะคะอยู่ข้างบนนะคะ ค่ะหรือจะเอาเป็นล่างสุดก็ได้อยู่ข้างบนเวลาเรานุ่งค่ะ ค่ะ800บาทค่ะ ค่ะเป็นไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กัน800บาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะไอเป็นผ้าสโรงนะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ800บาทค่ะ ค่ะราคา800บาทค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะสโรงค่ะเป็นลายสโรงนะคะเราจะไปตัดชุดแสกชุดเดทก็ได้ค่ะ ค่ะราคา800บาทค่ะ ค่ะสนใจโทรทักได้ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะคือคุณแม่บ้านจะเอาไปให้คุณตาคุณพ่อบ้านก็ได้ค่ะใส่แบบ เสร็จจากภาระการทำงานค่ะเราก็นุ่งอาบน้ำนุ่งสโลงแล้วก็ผ้าขาวม้าคาดพุงค่ะก็ดูเหมือนแบบ คนเก่าคนโบราณนะคะท่านจะแต่งตัวแบบนี้แหละค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นหมีลายโฮนนะคะลายโฮนก็คือลายประจำจังหวัดสุรินทร์ค่ะราคา800บาทนะคะไม่มีตำหนินะคะถ้ามีรอยขูดรอยเขียนตรงไหนคุณแม่มันดื้อสายตาคุณแม่ไปคุณแม่กราบขออภัยค่ะเพราะว่าเป็นผ้ามือสองนะคะ อย่าเพิ่งบูลลี่ต่อว่ากันนะคะ ค่ะเพราะว่าบางทีสายตาของคุณแม่ก็ มันก็ไปตามวัยตามยุคตามวัยของเราค่ะคุณแม่ก็ใส่แว่นตลอดนะคะ แว่นมีสองมีขยายใกล้ขยายไกลค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่800บาทค่ะค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะท่านจะเอาไปตัดค่ะตัดชุดเล็กชุดแสกก็ได้ค่ะไปแปรรูปนุ่งเลยก็ได้ค่ะแล้วแต่ความเหมาะสมของท่านนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่800บาทค่ะ ค่ะเป็นหมี่ลายโฮนนะคะ ค่ะเพราะว่าผ้ามือสองค่ะเวลา คุณแม่ก็ใส่แต่ผ้ามือสองนะ ค่ะใส่อยู่นี่ก็เป็นผ้ามือสองค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่800บาทค่ะผืนนี้นะคะเป็นหมี่ลายโฮนค่ะ ของเก่าของโบราณค่ะ ค่ะผ้ามาจากโซนบุรีรัมย์ผืนจะไม่ค่อยเต็ม2เม็ดนะคะก็จะเล่นผ้าหลาค่ะ ค่ะนี่ก็ราคา800บาทนะคะไม่เต็ม2เม็ดนะคะ ค่ะถ้าคนไหนจะรับผ้าไปก็สอบถามคุณแม่ก่อนนะคะ ค่ะสมมติว่าหมายเลข23เนี่ยค่ะสีฟ้าอ่อนนี่ค่ะสีฟ้าใสค่ะ ค่ะมันจะไม่เต็ม2เม็ดนะคะแต่รุ่นคุณแม่ใส่ได้ค่ะจะอยู่ที่เม็ด80ค่ะค่ะราคา800บาทค่ะไม่มีรอยขูดรอยเขียนค่ะ ค่ะแต่ว่า เป็นจุดเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเป็นของเก่าของมือสองนะคะ ค่ะบางทีก็การทอเส้นยืนมันขาดค่ะมันก็มีจุดนิดหน่อยค่ะอย่างนี้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่800บาทนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะผืนไม่ค่อยเต็ม2เมตรนะคะจะอยู่ที่เมตร80ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่800บาทค่ะผืนไม่ค่อยใหญ่ไม่กว้างนะคะ ค่ะคนตัวน้ำหนักประมาณ 80-90 โลจะไม่แนะนำนะคะ ค่ะรุ่นคุณแม่ก็ใส่ได้ค่ะคุณแม่ก็นุ่งเมตร80นี่แหละค่ะเพราะว่าถ้าผืนใหญ่มากมันก็เป็น อุยุเป็นอุยุเป็นบ่ไข่นี่ค่ะถ้าผืนใหญ่แห้งกะเฮาสิห่อผ้าเอาค่ะ นุ่งกับพอดีแหละค่ะเมตร80รุ่นคุณแม่เนี่ยค่ะเป็นเมตร80นะคะ ค่ะนี่ก็ราคาอยู่ที่800บาทค่ะเป็นพื้นผ้าเป็นสีกรมค่ะส่วนมากผ้าโซนฝั่งโน้นจะทำเป็นสีกรมเยอะค่ะ ค่ะต้องหาโซนสองฝั่งนะคะหาผ้าไหมนะคะไม่ใช่หาแต่โซนสุรินทร์อย่างเดียวนะคะ มันมืดไปเรื่อยๆค่ะคุณแม่มันมืดเริ่มมืดเริ่มหยังไปหายากค่ะ ค่ะทางฝั่งพี่น้องทางชาวอุดรสารคามก็ลงมาหาแถวสุรินทร์เหมือนกันค่ะ ค่ะหาบ้านของคุณแม่เหมือนกันนะคะค่ะก็ไม่ว่าการทำมาหากินค่ะเราก็ต่างคนต่างหาต่างคนต่างทำค่ะ ค่ะราคาผ้าไหมมือสองค่ะราคาอยู่ที่800บาทนะคะ ค่ะไม่มีตำหนิไม่มีรอยขูดรอยเขียนนะคะค่ะเป็นลายต้นสนค่ะผืนผ้าเป็น สีกรมค่ะ ค่ะสีกรมนะคะ ค่ะภาพไม่คมชัดภาพไม่เด่นชัดคุณแม่กราบขออภัยด้วยค่ะค่ะถ้าภาพไม่คมชัดนะคะ ค่ะคุณแม่ปรับแสงสีไม่เป็นค่ะรู้แต่ ตั้งกล้องแล้วก็ลุยอย่างเดียวค่ะบรรยายได้ค่ะแต่แสงสีไม่เป็นจบปริญญาป.4 ค่ะ ค่ะไม่เป็นนะคะค่ะแต่ว่าคุณแม่พอทำไปได้ค่ะ ค่ะพอ ปั่นเฮ้าว่าพ่อขูดพ่อเกาไปเป็นมือมือเว้นๆค่ะ พ่อขูดพ่อเก่าไปเป็นมือมือเว้นๆค่ะ ค่ะนี้ราคาอยู่ที่800บาทนะคะ ค่ะเป็นต้นสนพญานาคค่ะเป็นผืนผ้าเป็นสีกรมนะคะต้นสนพญานาคค่ะ ค่ะงามเหลือหลายค่ะราคาอยู่ที่800บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ800บาทนะคะ ค่ะใส่ออกบุญก็สวยออกงานก็โดดเด่นค่ะ ค่ะผ้ามือสองเกรดนี้ไม่ขี้เหร่นะคะงามค่ะ ค่ะงามเหลือหลายค่ะราคานี้ค่ะไหมก็แพงเด้อค่ะพี่น้องชาวไทยค่ะ กลุ่มทอผ้าไหมก็มีแต่บ่นว่าไหมแพงค่ะ ส่วนมากคุณแม่จะลงไปหาผ้าส่วนมากจะไปหาผ้าโซนที่ เลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมทอผ้ากันเองค่ะ เลี้ยงหม่อนแล้วก็ทอ แบ่งลูกแบ่งหลานใช้งานค่ะ ค่ะ มันถึงมีผ้ามือสองมาให้เราได้ขายสืบต่อกันอยู่ทุกวันนี้ค่ะ ค่ะ ต้องโซนหาโซนพวกที่เลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมแล้วก็ทอแล้วก็ ไม่ได้ส่งทอดตลาดค่ะ แบ่งลูกแบ่งหลานใช้งานแล้วก็ มันถึงมีผ้ามือสองถ้าพวกไหนทอผ้า แล้วก็ส่งตลาดขายจะไม่มีผ้ามือสองค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้นุ่งเขาจะขายอย่างเดียวค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่800บาทนะคะ ลายนางเทียนนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ผืนผ้าเป็นสีกรมนะคะ ไม่มีตำหนิไม่มีรอยขูดรอยเขียนนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่800บาทค่ะ ค่ะ กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ค่ะ เพราะว่าช่วยคุณแม่ค่ะ ค่ะ800บาทค่ะ ไม่มีตำหนิ ไม่มีรอยขูดเขียนนะคะ ค่ะ ตรงไหนมันดื้อค่ะ คุณแม่กราบขออภัยค่ะ ดื้อสายตาไปค่ะ เล็ดลอดสายตาของคุณแม่ตรวจหาที่จุดนะคะ ก่อนที่เราจะจ่ายเงินกันเราก็ตรวจหาจุดค่ะ จุดหาแผลนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่800บาทค่ะ ค่ะ นี่ก็800บาทนะคะ ผืนผ้าเป็นสีเม็ดมะขามอมม่วงนะคะ ค่ะ นี่ก็800บาทค่ะ เป็นผ้ามือสองเป็นผ้ามือสองผ้าสองตะกอนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่800บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ800บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ800บาทค่ะ ผืนผ้าอยู่ที่เมตร80นะคะ ไม่ถึง2เมตรนะคะ ถ้าผ้าโซนที่แถวบุรีรัมย์จะไม่ถึง2เมตรค่ะ ค่ะ ส่วนมากก็จะเรียกผ้าหลา2หลาค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่800บาทค่ะ รหัส7นะคะ ค่ะ ผืนผ้าเป็นสีน้ำตาลเข้มอมม่วงค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ เข้มอมม่วงนะคะ น้ำตาลอมม่วงค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ค่ะ ผ้าไหมมีแต่คำว่านิ่มสลวยนะคะ ค่ะ เป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนนะคะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะ ราคานี้ค่ะ พอหยิบพอจับนะคะ ค่ะ คุณแม่ใส่ก็มีแต่ผ้าไหมมือสองเนี่ยค่ะ คุณแม่ใส่ก็มือสองนะคะ เวลาใส่ไปนานๆยิ่งขึ้นเงาด้วยค่ะ ผ้าไหมจะสร้างราศีให้กับตัวท่านนะคะ ขึ้นเงานะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่800บาทค่ะ ค่ะนี่ก็800บาทนะคะ ผืนผ้าออกเป็นสีน้ำทะเลนิดหนึ่งนะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะ ผืนผ้าน้ำทะเลนิดหนึ่งนะคะ800บาทนะคะ ค่ะเมตร80ค่ะจะอยู่ที่เมตร80นะคะ ค่ะคนอ้วนก็อ้วนมากประมาณ 80-90 โลก็คุณแม่ไม่แนะนำนะคะ ถ้ารุ่นของคุณแม่นี่60โลใส่ได้ค่ะ คุณแม่ก็ใช้เมตร80เลยเวลาเอาผ้า2เมตรไปตัดก็เขาจะขยับเข้าเยอะมากค่ะ ถ้าผ้า2เมตรค่ะ อันนี้เมตร80ตัดผ้าป้ายกำลังสวยกำลังงามค่ะ ค่ะหรือนุ่งสดเลยก็ได้ค่ะ ค่ะราคาค่ะรหัส16นะคะ ค่ะสีฟ้าน้ำทะเลค่ะ ราคาอยู่ที่800บาทค่ะ ค่ะ800บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ800บาทค่ะ เป็นผ้ามือสองนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ800บาทค่ะ ค่ะ800บาทนะคะ ค่ะผืนนี้ก็สวยนะคะ นี่ก็เป็นสี ผืนผ้าก็เป็นถ้าอันนี้เขาเรียกว่าสีช็อกโกแลตนะคะ ผืนผ้าสีช็อกโกแลตค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่800บาทค่ะ นิ่มสลวยสวยงามมากค่ะ ค่ะราคา800บาทค่ะ ดูผ้านิ่งดึงนิ่งดึงค่ะ มันมีน้ำหนักค่ะ มันเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะรหัส3ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่800บาทนะคะ ค่ะผืนนี้ก็ผืนใหญ่ผืนกว้างอยู่ค่ะ ผืนนี้เมตร90นะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ เพราะว่าเขาทำผ้านุ่งเองค่ะ ส่วนมากคนตัวใหญ่เขาก็ทำผืนใหญ่คนตัวพอกลางๆรุ่นคุณแม่ก็ ทำเท่ากับตัวของตัวใครตัวมันค่ะ ค่ะผืนผ้าจะไม่เสมอกันนะคะ เขาไม่ได้ส่งขายทอดตลาดค่ะ เขาจะทำผ้าแบบ ผ้านุ่งค่ะ ผ้านุ่งเองนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่800บาทค่ะ เนื้อผ้านิ่มมากค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ค่ะ คุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์นะคะ คุณแม่ไม่ได้ ค่ะ ไม่ได้เก็บเงินปลายทางนะคะ ส่งของค่ะ โอนเงินส่งของค่ะ ส่งทั่วไทยค่ะ ส่งของทุกวันค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่800บาทค่ะ ไม่มีรอยขูดรอยเขียนนะคะ ค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ ไม่มีบาดแผลนะคะ ถ้าตรงไหนมีบาดแผลคุณแม่ก็บอกไปนะคะ ก่อนคุณแม่จะจ่ายเงินกันก่อนที่เราซื้อของมาเราก็ตรวจเหมือนกันตรวจหาบาดแผลนะคะ ค่ะ แต่ถ้ามันดื้อค่ะ มันดื้อสายตาของคุณแม่กราบขออภัยค่ะ ค่ะกลัวแต่มันดื้อสายตาคุณแม่นี่แหละ นี่ก็เป็นม่วงค่ะม่วงเปลือกมังคุดนะคะผืนผ้าเกรดดีมากค่ะเป็นผ้าเกรดดีมากนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่800บาทผ้าคัดเกรดนะคะไม่มีตำหนิไม่มีบาดแผลนะคะ ค่ะ800บาทค่ะผืนนี้ก็เมตร90นะคะ ค่ะมันจะผืนใหญ่ผืนกว้างเป็นบางผืนค่ะเพราะว่าผ้าพวกนี้ ไม่ได้ทำส่งตลาดค่ะถ้าทำส่งตลาดต้อง2 เมตรค่ะ ค่ะทำนุ่งเองค่ะค่ะเราต้องไปหาแหล่งที่ผ้าทำแล้วก็เลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมแล้วก็ทำนุ่งเองแบ่งลูกแบ่งหลานใช้ค่ะผ้าไหม ถ้าทำส่งตลาดอุ้ยไม่มีเหลือค่ะ ไม่มีเหลือขายให้เราค่ะไม่มีผ้ามือสองค่ะเพราะว่าเขาจะทำขายอย่างเดียวค่ะเหมือนโซนสุรินทร์อย่างนี้ค่ะอำเภอสังขะแบบนี้สีขอแบบนี้ลำดวนอย่างนี้ค่ะอำเภอขวาวสินนรินทร์ส่วนมากจะไม่ค่อยนุ่งผ้าใหม่ค่ะ นุ่งอยู่ค่ะแต่ว่าคนเก่าคนโบราณนั้นจะนุ่งอยู่ค่ะ ค่ะแต่คนสมัยใหม่นี่ว่าทอขายอย่างเดียวคุณแม่มีแต่ทอขายค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่800บาทนะคะรหัส18นะคะ ค่ะผืนผ้าออกเป็นสีม่วงเปลือกมังคุดนิดหนึ่งนะคะ มันเฮาว่าเปลือกมังคุดกำลังสีสุกจ้า ค่ะเนื้อผ้าเกรดดีมากค่ะสภาพใหม่สภาพดีนะคะ ค่ะราคา800บาทค่ะ ผ้าโทนนี้โซนสุรินทร์ส่วนมากจะทำผ้าสีพวกนี้ค่ะ ออกคล้ายๆแบบนี้แหละ ค่ะราคา800บาทนะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะผืนผ้าเป็นสีกรมค่ะ ค่ะรหัส3นะคะสีกรมนะคะค่ะราคาอยู่ที่800บาทนะคะ ค่ะผืนก็ใหญ่กว้างอยู่ค่ะ ค่ะราคา800บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะราคา800บาทค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะลายก็ลายใหม่ค่ะลายใหม่อยู่ค่ะเป็นลายประยุกต์แนวใหม่อยู่นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่800บาทค่ะเป็นสีกรมนะคะ ค่ะเป็นสีกรมผืนผ้าค่ะ ค่ะใส่กับเสื้อขาวสวยค่ะราคาอยู่ที่ผ้ามือสองนะคะ800บาทค่ะไม่มีตำหนินะคะไม่มีรอยขูดรอยเขียนนะคะ ค่ะเป็นผ้าราคา800บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ800บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ800บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะงามเลือหลายค่ะราคา800บาทนี่ค่ะ ค่ะ800บาทค่ะเป็นผ้ามือสองนะคะผืนผ้าเป็นสีกรมค่ะกรมเข้มนะคะ ค่ะ800บาทเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะไม่มีตำหนินะคะ ค่ะไม่มีรอยขูดรอยเขียนนะคะค่ะ800บาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ